พี่พี่อย่าบ้าแล้วกูอยากรู้บ้างว่ะพี่เจ่เป็นไงสามเคสสามเคสยอดเก่งมากเก่งแบบแชมป์เกตโต้ยนะพี่เจมผมอุ้มผมอุ้มเป็นแล้วนะสองสองเดี๋ยวนี้พี่อนยัจะขอครับเป็นในพี่เล็กจะขอครับว่าจะขอแทนน้องๆแล้วขอให้ตัวเองด้วยครับอะไรที่เราตี๋ยโอ้ยเมื่อวานขอขอขอได้ไหมครับโบนัสคนละร้านนะครับโอ้ยไอสกอร์ไม่ได้แสงก็พอแล้วรอบนี้ให้ถ้าสมมติว่าสกอร์ศูนย์จริงไม่เก็บกันแจแล้วกัน มึงก็ต้องไม่เก็บพี่มึงตีทั้งอาทิตย์อย่างงี้เก็บมึงไม่ใจหายเกินอเออถูกของมันป่ะเออเก็บไม่ใจหายเกินเรื่องนี้เข้าใจมันนะพี่เฉินเพชเพชจัดอ่ะนี่เพชรจัด่าเอ้ยไอหลงไอ้หลงเขาถามไอ้ทีมมันถามกูคืออะไรวะถ้าขายยาขายได้เลยไหมคือเฮี้ยอะไรวะไอ้เราส่งทานส่งทานเนี่ยส่งทานครับพี่มาส่งยังอ่ะมาส่งแล้วเหรอไม่นี่ตอนนี้มันมันมันันไม่ได้บอก ีไม่มีมีแค่กากินังกับแก๊งๆปะใช่ครับพี่เออถ้าจะไม่พีดเวลามึงอุ้มแล้วมึงขับผ่านแล้วมึงเจอแก๊งอื่นอ่ะดูได้นะเมือวานเนี่ยผมผมขับที่จุดขายยาผมขับผ่านผมเจอกากินังผมตะโกนให้กากินังขายยาเยี่ยเปรยไปบ้างเข้ามาคุยกันดีกว่าป่ะแล้วมัาสนใจเราเลยไปไหไปไอจอยเทนนิ่งไปอยากเล่นซุปเปอร์พีเผลครับพี่เฉินเอาเท่เลยป่ะมาเร็วเข้าไปต่อเห็นกูไม่เสียเลยไอ้เฮียกูไม่ได้ลงรถ อ่าโอเคมาที่เขาดูถามผมว่าที่ผมบอกว่า NMD พลาดอะไรใช่ไหมผมบอกว่าในความหมายของที่ผมบอกคือคําว่าพลาดนะครับคือผมแจ้งนี้ก่อนว่าถ้าสมมติว่าเ m d อ่ะไม่ได้ป้นจริงๆอันไี้ผมผมคิดในกรณีเคสว่าถ้าเ m d ไม่ได้ป้นจริงๆนะเข้าใจปะแยกก่อนนะแยกส่วนกันนะถ้าเ m d ไม่ได้ป้นจริงๆนั่นแหละที่ผมบอกว่าพลาดเพราะว่าการทว่าเขาอ่ะโดนสตีนิฟรีโดยที่กูไม่ได้ทำเขาใจเข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมเข้าใจที่ผมจะจะสื่อนะ แต่ที่ผมบอกว่าแต่อีกผมก็คิดอย่างนี้หนึ่งว่าแต่ถ้าเขาทาจริงเขาแค่รับผลแค่นั้นเลยที่บอกว่าพลาดคือถ้าเกิดเขาไม่ได้ทําจริงอ่ะคือพลาดคือซวยฟรีอ่ะว่ายง่ายซวยฟรีอ่ะนั่นแหละคือพลาดครับเพราะว่าความเสียหายยี่สิบห้าล้านไม่ไม่ไม่น้อยนะถ้าถามผมอ่ะเยอะนะเวเยอะมากนะผมบอกเลยยี่สิบห้าล้านอ่ะไม่น้อยนะโดยฟรีฟรียี่สิบห้าล้านนี่คือแบบว่าหนักหน่วงนะ อารมณ์มันเหมือนเสียเงินฟรีๆยี่สิบห้าล้านอ่ะมันมันหนักเว้ยเรียกว่ามันต้องไปคุยกันใหม่แล้วผ่าจัดแล้วใช่ครับนี่มันมันของความเสียหายยี่สิบห้าล้านไม่รวมของของใช้ของที่ต้องลงมาเล่นนะมันเกินยี่สิบห้าล้านไปเยอะไหล่ะผมอ่ะใช่ครับอันนี้คือตายเพราะว่าตายเพราะการตัดใจเองตัวเองหรือว่าตายเพราะแบบว่าตัวเองตอบไม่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 นี่เองอ่ะตอบตอบแบบไอ้คำตอบมันไปไปมามาณวะมาแล้วมาถามว่าอะไรนะแวนมุงหายป แบขอวอ์ซเปอร์รอนะแบงค์ไม่ได้อะไรน้วอะไรซเปอร์ดูเปอร์มาซุปเปอร์ดูเปอร์คือแล้วพี่เกมมันไงนนองซปเปอร์ดูเปอร์ไอ้ไอ้กูผู้เล่นมึงต้องสตรีมไอ้นกูนะซปเปอร์กูะใช่ี่เลยกูสวรรค์ห้าโมงน้่เอาไอ้ี้าโมงเย็นเลยมบ่ายเลลเหยอบ่ายกูไม่ไหวว่ะกูกลัวเดี๋ยวคืนนี้มันดึกะดีอะไรพี่แต่ผมเล่นกับพี่ตอนดึกได้ด้ยไงโอเคดิว I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. The, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just want to be the best at what I know.